สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ส้มจะมารีวิวไม้สักทองแกะสลักของเราให้เพื่อนๆได้รับฟังและรับชมนะจ๊ะ ขอบคุณจ้า ตามมาเลยจ้า นี่เลยจ้าเพื่อนๆ เฟอร์นิเจอร์แกะสลักไม้สักทอง ที่ซื้อมาจากเมืองไทยจ้ะเพื่อนๆ ซื้อมาแล้ว 23 ปีจ้ะ ซื้อมาตั้งแต่ปี 2000 ส่งมาทางเรือจ้ะเพื่อนๆ ไม้สักทองหนักมากเลยจ้ะ เป็นชุดเลยจ้ะเพื่อนๆ มีเก้าอี้ 4 ตัว แล้วก็โต๊ะยาว 1 ตัว แล้วก็มีโต๊ะวางกาแฟเล็ก 2 ตัว แล้วก็มีโต๊ะวางกาแฟใหญ่ 1 ตัวจ้ะเพื่อนๆ ความหนาอยู่ที่เกือบ 3 นิ้วเลยจ้ะเพื่อนๆ ความหนาของไม้ แล้วก็หนักมากเลยจ้ะ นี่นะจ๊ะ เก้าอี้แบบนี้เอาเข้าบ้านเราไม่ได้จะต้องเอาประตูออกถึงจะเอาเข้ามาได้ ช่วงนั้นประตูเรามันเล็กนะจ๊ะ ก็เลยเอาประตูออกแล้วก็เอาเข้ามาจ้ะ แล้วเขาก็แกะสลักได้สวยงามมากเลยจ้ะ เป็นบ้านชนบท แถวภาคอีสานแบบโบราณจ้ะเพื่อนๆ ก็แกะสลักทั้งข้างนอกและข้างใน แล้วก็ด้านข้างด้วยจ้ะเพื่อนๆ ส่วนโต๊ะยาวนี้ก็มีลวดลายแบบบ้านชนบทมากๆเลยจ้ะ แถวบ้านชนบทก็มีบ้านทรงไทย บ้านทรงไทยแล้วก็มีต้นมะขาม ต้นมะขามแล้วก็ต้นมะพร้าว แล้วก็มีวัวเทียมเกวียนจ้ะเพื่อนๆ แล้วก็มีคนนั่งด้วย บ้านทรงไทยก็หลังคามุงกระเบื้องจ้ะ แล้วก็มีต้นมะขามต้นใหญ่ แล้วก็มีคนเลื่อยไม้ด้วยจ้ะเพื่อนๆ มีคนเลื่อยไม้ แล้วก็มีครกมองด้วยล่ะจ้ะเพื่อนๆ ไม่ว่าส้มไม่ทราบว่าคนรุ่นใหม่รู้จักกับครกมองหรือเปล่านะจ๊ะ แต่อันนี้เป็นครกใหญ่ๆนะจ๊ะ คนตำอีกคนนึง แล้วอีกคนนึงก็ไปปัดนะจ๊ะ เขาเรียกไปปัด ถ้าพูดผิดก็ขอโทษด้วยนะจ๊ะ แล้วเขามีไก่ด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆ มีไก่ แล้วก็ต้นไผ่ มีต้นไผ่ ลวดลายของเขาละเอียดอ่อนมากเลยจ้ะ แล้วก็เขาบอกว่าเฟอร์นิเจอร์แกะสลักไม้สักทอง ยิ่งนานวันยิ่งมีราคาจ้ะเพื่อนๆส้มก็ไม่ทราบจ้ะแต่เราชอบ เราก็เลยซื้อมาตอนไป holiday นะจ๊ะก็ส่งมาทางเรือนะจ๊ะเพื่อนๆ ก็ใช้เวลาเกือบ2 เดือนนะจ๊ะ เกือบ2 เดือน เดี๋ยวส้มจะพาไปชมราคาในช่วง 22 ปีที่แล้วนะจ๊ะว่าราคาของเขาแบบจะขนาดไหนจ้ะจะกี่หมื่นจ้ะก็พูดถึงหมื่นขึ้นไปก็แล้วกันนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นเก้าอี้นั่งนะจ๊ะเขามีเบาะให้ด้วยเลยจ้ะเดี๋ยวจะเอาเบาะมาให้ชม อันนี้ก็มีคนอะไรนะ อะไรนะเขาเรียกอะไรนะอะไรฟันฟืน โทษจ้ะ แล้วก็มีวัวด้วยจ้ะวัว ก็เหมือนเดิมต้นมะพร้าว แล้วข้างนี้ก็มีเหมือนกันนะจ๊ะคล้ายๆกันก็วัวก็บ้าน ตรงนี้นะจ๊ะแล้วก็เขาก็มีตรงนี้ด้วยจ้ะนี่เนี่ยจ้ะก็ฝุ่นก็เยอะหน่อยจ้ะฝุ่นก็เยอะหน่อย ส่วนโต๊ะตัวนี้ เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ชมนะจ๊ะเดี๋ยวไปตามพี่รอนมา มันต้องเอาแก้วออกนะจ๊ะเพื่อนๆ มันต้องเอาแก้วออกถึงจะได้เห็นชัดๆ อันนี้แก้วมันทำให้แสงไฟไม่ชัดนะจ๊ะ แล้วก็นี่ก็อีกอันหนึ่งจ้ะ อีกอันหนึ่งก็ต้องเดี๋ยวเอาแก้วออกเดี๋ยวให้ชมกันจ้ะ ส่วนเก้าอี้ก็คล้ายๆกันนะจ๊ะเพื่อนๆก็มีรูปคล้ายๆกัน แล้วก็แกะสลักด้านนอกและด้านในจ้ะ ความหนาเกือบ3 นิ้วจ้ะเพื่อนๆ ก็นี่ก็ข้างหลังนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่จ้ะข้างหลัง เดี๋ยวไปชมอันใหญ่ข้างหลังของอันใหญ่เลยจ้ะว่าเป็นยังไง ส่วนที่นี่ก็ข้างหลังของอันใหญ่นะจ๊ะ เก้าอี้ใหญ่ๆนะจ๊ะ ก็ลวดลายคล้ายๆกันนะจ๊ะเพื่อนๆ เห็นไหมจ๊ะ ก็ถ่ายใกล้ไปหน่อยจ้ะ บ้านมันต้องมีห้องกว้างๆจ้ะ อันนี้บ้านส้มมันห้องไม่กว้างจ้ะเพื่อนๆ ก็เลยถ่ายทำคับแคบไปหน่อย ก็ขอโทษนะจ๊ะ ก็อยากจะโชว์เพื่อนๆนะจ๊ะ ว่าไม้สักทองแกะสลักมาถึงอังกฤษจ้ะ แล้วใครที่มาเห็นก็ชอบกันทั้งนั้นเลยจ้ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เราซื้อมาตั้งนมนานแมวเราก็ไม่ข่วนนะจ๊ะเพื่อนๆ ก็อยู่อย่างสมบูรณ์ แต่จะทำปัดฝุ่นยากไปหน่อยแค่นั้นเองจ้ะ แต่มันก็ไม่ย่อท้อนะจ๊ะเพื่อนๆ ก็ไม่ย่อท้อที่จะมีจ้ะ มีเขาแล้วก็ มีชุดนี้ ไม้สักชุดนี้ก็มีพลังจ้ะเพื่อนๆ มีพลัง และยิ่งดู รูปพวกนี้แล้วยิ่ง คิดว่าอยู่เมืองไทยเลยจ้ะเพื่อนๆ ลวดลาย อะไรชนบท ก็เหมือน อยู่เมืองไทยเลยจ้ะ เดี๋ยวส้มจะเอาเบาะใส่นะจ๊ะเบาะตัวนี้ก็มาด้วยจ้ะมากับเฟอร์นิเจอร์จ้ะเพื่อนๆ ก็ใส่แบบนี้นะจ๊ะ แบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็มีตัวยาวด้วยจ้ะ เดี๋ยวตัวยาว แบบนี้จ้ะ เดี๋ยวจะให้พี่รอนเอา กระจกออกให้ชมนะจ๊ะ เดี๋ยวพ่อบ้านจะยกกระจกออกให้ชมนะจ๊ะ แบบนี้แหละจ้ะ อันนี้ไม่มีกระจกนะจ๊ะเพื่อนๆ ก็มีคนขี่ควาย ก็มีคนหาบของด้วยแหละจ้ะเพื่อนๆ แล้วก็มีต้นมะพร้าว ต้นมะพร้าว ต้นมะขาม บ้านทรงไทยหลังคามุงกระเบื้อง เนี่ยจ้ะ เดี๋ยวไปชม อันใหญ่กันเลยจ้า เดี๋ยวมาชมพี่รอนเอาอันใหญ่ออกกันเลยนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่แหละจ้ะ เดี๋ยวส้มจะเข้าไปดูใกล้ๆ เห็นไหมจ๊ะเพื่อนๆ รายละเอียดเขาสวยมากเลยจ้ะ มีสุ่มด้วย แล้วก็ มีต้นมะขามเนี่ยจ้ะ ต้นมะขามก็ทำได้สุดยอดเลยจ้ะ ดูสิ เอามือเข้าไปได้เลยจ้ะ แล้วก็ต้นมะพร้าว นี่จ้ะ เอามือเข้าไปได้เลย ต้นมะพร้าวก็ทำได้สวย มีคนหาปลา เขาเรียกอะไรนะ ยกยอเลยจ้ะเพื่อนๆ เนี่ยจ้ะ ยกยอ เรามีคนเลื่อยไม้ มีสุ่มไก่ด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่สุ่มไก่จ้ะ แล้วก็เห็นบันไดด้วย แล้วก็มี กองฟาง กองฟางอยู่นี่นะจ๊ะ แล้วก็สะพาน สะพานแล้วก็ มีหมาด้วยนะจ๊ะนี่หมาเดินตามคนไปหาปลาจ้ะเพื่อนๆ แล้วก็นี่ก็วัวเทียมเกวียนเกวียนจะเรียกยากเหมือนกัน ถ้าพูดผิดก็ขอโทษนะจ๊ะวัวเทียมเกวียนจ้ะเพื่อนๆ <laughs> แล้วก็ต้นมะพร้าวสุดยอดเลยจ้ะ เดี๋ยวให้พ่อบ้านเอาใส่ไว้เหมือนเดิมเลยจ้ะ Yeah, you can put them back now, Ron. เดี๋ยวพ่อบ้านเอาเข้าไว้ เนี่ยจ้ะ เดี๋ยวจะให้พี่รอนวัดความหนานะจ๊ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ How much?
Just under 8 centimetres in 7.5.
How many inch?
Oh,
Do again.
2 3/4. No, nearly 3. 3 inch.
เขาบอกเกือบ 3 นิ้วเลยจ้ะเพื่อนๆ Can you measure นะนี่จ้ะเพื่อนๆ ความหนานะจ๊ะ แล้วจะไม่ให้หนักได้ยังไงล่ะจ๊ะเพื่อนๆ ส้มหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบเฟอร์นิเจอร์ของส้มนะจ๊ะ เฟอร์นิเจอร์ไม้สักทองแกะสลักจ้า แล้วส้มขอบอกว่าก็ไม่ได้มาอวดรวยกับเพื่อนๆนะจ๊ะ เพียงแต่อยากจะรีวิวให้เพื่อนๆได้รับฟังและรับชมเท่านั้นเองจ้ะว่าไม้สักทองแกะสลักจากเมืองไทยมาไกลขนาดไหนจ้ะ แล้วส้มก็ขอขอบคุณเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามส้มนะจ๊ะ แล้วก็เพื่อนใหม่ถ้าชอบส้มก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจยิ่งๆขึ้นไปด้วยนะจ๊ะ ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขสดชื่นจ้า แล้วก็ไม่เจ็บไม่ไข้ด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆ เจอกันวิดีโอหน้านะจ๊ะ บ๊ายบายจ้าสวัสดีจ้า บ๊ายบาย